สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ แท่ง8นิ้วของผมตื่นขึ้นมาฉี่นะครับ ก็8นิ้วจริงๆด้วยนะครับผมก็ 8,800 แล้วนะครับผมก็ นะครับมันมาจริงๆด้วยนะครับผมแต่ในใจลึกๆนะครับศูนย์จะหายไปนะครับไม่เกินวันที่31นี้นะครับ ก็ที่จริงคิดว่าจะเป็นคืนนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับมันโผล่มาแล้ว 8,800 นะครับผม ดังนั้นแล้วขอให้ทุกคน ใจเย็นถือไว้นะครับเพราะว่าเป้าหมายเราอีกยาวไกลนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ FC ใน YouTube นะครับก็กำไรกันหลาย 100%นะครับหลายเด้งมากๆนะครับเป้าหมายเราคืออย่างน้อย 1,000% หรือ 10,000% จะให้ผมลงทุนใน ADA ผมก็เลือกที่บาท 1,000% ง่ายกว่านะครับผม ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ คลิปนี้ตื่นมาฉี่จริงๆไม่ได้ตั้งใจมาดูนะครับ ก็มาเก็บยังไม่กดลงนะครับไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหานะครับแต่อยากบอกว่า ของจริงครับไม่ได้มาเล่นนะครับผม ก็เป็นกำลังใจทุกคนถ้าเกิดมันย่อลงมาก็ประมาณสัก 6,000 นะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยมันไปนะครับผมให้มันเป็นไปตามหม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่เราเสียบปลั๊กแล้วรอกินนะครับไม่ต้องใช้ แบบเทคนิคซื้อขายเหมือนกับเตาถ่าน นะครับที่ต้องดูว่าข้าวดิบหรือเปล่าต้องใส่ฟืนใส่ถ่านนะครับโอเคคลิปนี้ก็ดีใจกับทุกคนนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมขอนอนต่อแล้วกันนะครับเพราะว่าเรากำไรเยอะมากนะครับผม นะครับก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับวันนี้ผมอาจจะไม่ได้อัพคลิปมากนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของผมนะครับขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับแล้วก็เป้าหมายที่ผมบอกไว้นะครับมันลากไปอย่างน้อย 100% นะครับมันลากไปอย่างน้อย 100% นะครับแล้วก็จะมากกว่าด้วย นะครับเพื่อนๆดีใจกับทุกคนด้วยนะครับส่วนโดสคอยก็อยู่8 บาทนะครับ โอเคขออยากได้ยินจากเพื่อนๆหน่อยครับว่า เพื่อนๆติดดอยกันหรือยังนะครับคงไม่มีคอมเมนต์บ้าๆเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับผม ขอได้ยินคำว่ากำไรกำไรกำไรช่วยพิมพ์ให้ผมชื่นใจหน่อยได้ไหมครับมันอาจจะความสามารถของคุณเองที่คุณถือมาก่อน แล้วเรามาประกอบกับการที่เรามีเป้าหมายเดียวกันนะครับอยากบอกว่ากำไรกำไรขอบคุณทุกคนครับขอให้ทุกคนแชร์คลิปผมด้วยนะครับอย่าให้มันไปถึง 100,000 คนที่ ชิบะ ราคา1 บาทนะครับเพราะว่ามันจะทำให้คนดอยอีกเยอะนะครับผม นะครับขอบคุณทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้อย่าท้อนะครับสู้ต่อไปแม้ กระทั่งหลับฝันนะครับเพราะว่าตลาดมันลงผมก็บอกแล้วว่ามันจะขึ้นนะครับตอนที่มันลงไป 4,000 กว่าตอนนั้นมันขึ้นไป 6,000 นะครับผมก็บอกแล้วอย่าตกใจนะครับมันเป็นเกมของตลาดเพราะมันขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับบิตคอยลงแต่มันขึ้นได้นะครับผมโอเคชัดเจนไหมครับถ้าชัดเจนก็ตอบว่าชัดเจนชัดเจนชัดเจนนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ